ตัว ศักดิ์ชัยเดี๋ยวดูช้างเนี่ยช้างศักดิ์ชัยว่า สบายกินกินนอนนอนชีวิตหายเลยนะ ครับสวัสดีครับคุณอะไรเนี่ยจตุรงค์นะครับมึงก็ห่วงจังเลยฟันกูอ่ะ สัตว์ ครอบครัวมึงห่วงเขามั่งเปล่าวะมึงห่วงแต่ชีวิตคนอื่นอ่ะ ไอ้จตุรงค์ คิดถึงนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> อากาศสวัสดีครับคุณแพรวาดีเลิศนะครับอากาศมันร้อนไม่เป็นไรครับที่บ้านไม่ร้อนสบาย ช่วงนี้รู้สึกว่าไอ้ศักดิ์ชัยร้อนเหลือเกินนี่กับอีชั่ว <laughs> โอ้ยรัวโพสชิบหายเลยทำอะไร บ้าง <laughs> บ่อยสัตว์เข้าวัดเข้าวาบ้างก็ได้ว่า <laughs> ไม่เครียดทำไมอ่ะว่าปล่อยมันสบายๆชิวๆ อะไรเนี่ยคุณจิราจิรพรเหรอคุณจิรพรเนาะนะครับอ่านผิดขอโทษนะ ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ช่วงนี้หลอนหน่อยครับ นะกินเบียร์โอ้ยเขาปิดแล้ว นะครับต้มเองก็ได้อยู่ <laughs> นะครับต้มแอลกอฮอล์เองแล้วจะโดนจับไหมเนี่ยพวกเราเนี่ย ดูได้ไอ้ศักดิ์ชัยเข้ามาเปล่าเอาแชร์หน่อยเร็วแชร์หน่อยนะครับดูได้ไอ้ศักดิ์ชัยจะเข้ามาเปล่า ไอ้ศักดิ์กับอีชั่ว <laughs> เรียกมาเลย ไอ้สัตว์ลั่นเด็ <laughs> รู้เด็ <laughs> ลั่นเลยสัตว์ลั่นเลยโอ้โหไอ้สัตว์กัดฟันแตกแล้วมั้งบาทเนี้ย บอกหาอะไรใหม่ๆมาลงบ้างโอ้มีแต่หนังเก่าๆใครก็จะดูกันนี่ขนาดแลมโบ้นะหนังแม่งสนุกขนาดไหนยังไม่มีใครเอามาฉายใหม่เลย นี่เรื่องจริงก็ชอบหนังใหม่ๆนี่เมื่อวานนั่งดูหนังโอ้โคตรมันเลยแม่งแทงกันทั้งเรื่องเลยสัตว์เอ้ย แม่งแทงกันทั้งเรื่องเลยเหี้ยไอเรานี่โอ้โหหนังแม่งดูเดือดชิบหายเลยโอ้โหแม่ง อะไรวะนะครับไม่มีบทสนทนาไม่มีบทพูดเลยแม่งแทงกันอย่างเดียวเลยสัตว์ไอ้กูอ้าวหนังอะไรวะเนี่ยนะครับทำไมมันช่างบูดูเดือดนะครับโอ้โหลุ้นชิบหายเลยอ่ะ ครับปู่ได้เงินเยอะได้ครับนะครับ ไม่รู้ว่าได้ตอนไหนครับ <laughs> นะครับเรียนออนไลน์เลยครับครับผม ครับปู่มีคนบอกว่าอ่านแต่เมนสาวๆอ่ะนะครับอ๋อไหนอ่ะเดี๋ยวผมดูนะ อ่านแต่เมนสาวๆไหนเอ้า นะครับไม่รู้ว่าคนไหนไม่รู้แหละคนไหนสวยคนนั้นก็จะคุยกับคนนั้นแหละหนุ่มๆจะไปคุยทำไมมีแต่ขี้ <laughs> สวัสดีครับคุณนกเอี้ยง นะครับ ใครก็คุยกันเนี่ยลังขี้ไม่คุยหรอก คุยทำไมคุยกับลังขี้ไม่มีประโยชน์อะไร <laughs> เอาไว้คลายเหงาได้อยู่คุยกับลังขี้อ่ะ ว่าไงศักดิ์ชัยน้องรักของพี่ <laughs> ทำอะไรพี่ได้อะเนี่ยพี่อยู่บรม20เนี่ยศักดิ์ชัยสนใจเปล่า มา <laughs> เที่ยวบ้านพี่มา นี่ด้วยหน้าเนียนน่ะมันได้ <laughs> กักตัวไง กักตัวหน้าเนียน เข้าใจอ่ะ <laughs> ครับ เวลาพี่ว่างๆพี่ก็จะมาเล่นกับน้องศักดิ์ชัยอ่ะ ตามอีชูไม่ได้อีชูอ่ะ ตามมาหน่อยเด้บอกพี่ปู่ก็เรียก เป็นไงบ้าง เดี๋ยวนี้หายากเลยเด้เนี่ยไม่ได้ค่าน้ำเลยเด้ใช่ป่ะโถ่เอ้ยธรรมดากักตัวค่อยว่ากันนะครับ ช่วงนี้นิ่งๆไม่ก่อน เห็นแล้วเหนื่อยเนี่ย ขอโทษที่เขาไปแปลแล้วมาเล็งกิงกองสารน้องงองแงงโอ้งานวัดไข้วัดไข้ มีพยาบาลส่วนตัวมีวัดไข้ด้วย สายดีดนอนได้ไงโอ้โหไม่นอนได้ไงอะลูกพี่ จะให้ผมไม่นอนได้ไงเล่นกักกันแบบนี้ นอนเนี่ยอยู่ไหม
ว้า
โอ้
ว
นั่งหน้าเฟซบ่อยๆก็ไม่ไหวอะแต่ช่วงนี้ศักดิ์ชัยก็ทำงานน่าดูเลยนะพี่นะครับเพื่อนๆศักดิ์ชัยแม่งรัวโพสอย่างเดียวเลยมีคนดูแม่งไม่ถึง100นะครับ FC เท่าไหร่นะ180,000โอ้โห นะครับก็บอกแล้วให้มึงมาไลฟ์สดแบบกูนี่
ฮ่า
สภาพอย่างกูนี่มันจะไหวไหมเนี่ยมึงต้องถามก่อนสภาพอย่างกูมึงก็ถามไม่รู้เรื่องเลยไอสัตว์ที่ตบแว่นหลุดเลยเย็ดแค่ โอ้โห ไอสัตว์ ครับสวัสดีครับคุณแพรวา นะครับคุณแพรวาบอกพูดไม่เพราะเลยนะครับแหมมันเป็นบทอย่าไปสนใจเลย นะครับ บทเข้ามาแบบนี้เราก็ต้องไปแบบนี้บทพูดเพราะก็มีบทพูดหยาบก็มีบททะลึ่งก็มีนะครับ คนเราอย่าไปยืนชีวิตอย่าไปยืนอยู่จุดเดียวนะครับมันจะจมปักไม่ใช่อะไรหรอกนะครับไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปยืนอยู่จุดเดียวไม่งั้นชีวิตคุณแพรวาจะไม่มีสีสันจะไม่มีรสชาตินะครับชีวิตจะจำเจมากรู้ไหมแล้วเวลาเกิดปัญหามาแล้วเราจะเครียดเยอะรู้ป่ะ หัดมองโลกทัศน์กว้างๆก็อย่างที่ผมบอกแหละเวลาเราเรียนครูสอนได้ที่ไหนได้แค่ในโรงเรียนใช่ป่ะเขาไม่มาอยู่บ้านเราหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกนั้นประสบการณ์ล้วนๆนะครับ วิชานะครับที่หาได้นะครับด้วยตัวเราเอง นะครูสอนให้เราแค่อ่านออกเขียนได้ นะสอนหลักการนิดหน่อย แต่หลักความเป็นจริงภาคปฏิบัติเราต้องเรียนเอาเองนะครับจบปริญญาตรีบางที่ก็ตกงานเยอะนะเพราะอะไรรู้ว่าประสบการณ์งานไม่มีเขาไม่เอานะครับ ดูเด็กคนอยู่ป.4 เห็นนะขับรถนายขับรถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยโอ้โหไงเงินเดือน 25,000 30,000 นะโอ้ก็ประสบการณ์อะเนาะ ฝีมืออะเขาเรียกว่าฝีมืออะ ครับ อะไรป่านนี้ยังจะสวดมนต์อีกเลยครับเจ้านาย นะครับอะไรเนี่ย YD นะครับสวดมนต์อะไรตอนนี้ นะครับหลงเวลาหรือเปล่าเนี่ย ดีๆนะบอกว่าสวดมนต์ ต้องถามว่าฉันเพลหรือยัง ฉันเพลหรือยัง ดูเวลาด้วยเด้สวดมนต์อะไร10 โมงไม่มีหรอกนะครับวัดเข่งๆเนี่ยสวด3 เวลา วัดเข่งๆเลยนะสวด3 เวลาสวดเช้าสวดบ่ายแล้วก็สวดเย็น นะครับแค่นั้นน่ะ3 เวลา สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับไอ้จะมาหานั่งสวดมนต์ไม่มีแล้วสวดศพดีกว่านะครับได้เงินด้วย
ค่ะ
อะไรนะปู่อะไรเนี่ยปู่ติดโควิดหรือเปล่าไม่ติดก็โดนนะครับกักตัวอยู่ดีอะนะครับจะติดไม่ติดค่าเท่ากันแล้วตอนเนี้ย นะครับผมจะบอกให้เลยลองคิดดูดีๆนะครับ คนติดโควิดก็โดนกักตัวคนไม่ติดโควิดก็โดนกักตัวแล้วมันต่างค่ากันตรงไหนอะนะครับมันต่างค่ากันตรงไหนก็เท่ากันน่ะ ถูกป่ะ เราไม่ติดโควิดเราก็โดนกักตัว ค่าเท่ากันแหละมีตรงไหนที่มันดีกว่ากันนะไม่มีหรอกเท่ากัน โดนกักตัวคือเก่า 6 เดือนเองจิ๊บจ้อยแหม อยู่เรือนจำแม่ง9 ปียังเฉยๆเลยเนี่ย โอ้โห เหี้ยให้อยู่บ้านแค่6 เดือนทำเป็นเครียดโอ้โห อยู่เรือนจำ9 ปี10 ปียังเฉยเลยยังชิวเลยโอ้โห อะไรนะผมยังไม่ได้นอน ทำอะไรเราเสีย เสียทำอะไรไม่นอนไม่หลับไม่นอน อย่าบอกนะว่าสะกิดเมียทั้งวันทั้งคืนน่ะ ไม่เอานะเสีย เดี๋ยวหน้ามืดเป็นลมช็อกตายขึ้นมาไม่ได้นะเนี่ยนะครับ
ว้าว
เสียกลางวันนะเสียเดี๋ยวฟ้าผ่านะ <laughs> สะกิดจังเลยนี่ช่วงว่างอ่ะใช่ป่ะ เดี๋ยวผมหาที่วางก่อนอ่ะ เดี๋ยวหาที่วางหน่อย อ่ะตรงนี้ตรงนี้วางคุยนอนคุยนะ สบายอ่ะ นอนคุยกันสักหน่อย
ดาว
คุณ
ว้าว
ไม่เอาครับคุณแพรวาไม่ดุนะครับเดี๋ยวไม่สวยนะครับปล่อยเขา นะครับ นะครับปล่อยเขา นะครับอันนี้คุยสนุกสนุกครับบางทีเนี่ยเราการคอมเมนต์เนี่ยผมจะบอกให้นะครับอย่าไปอินกับมันนะครับสนุกสนุกพอนะครับแค่สนุกสนุกพออย่าไปอินกับมันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เราเครียดแล้วเครียดแล้วหน้าเราย่นเนี่ยหน้าเราไม่น่ารักเนี่ยจริงอ่ะถามไอ้ศักดิ์ชัยเลยศักดิ์ชัย ศักดิ์ชัย มา <laughs> ศักดิ์ชัยคิดถึงนะ ว่าไงอ่ะ คิดถึงศักดิ์ชัยนะแอบดูอยู่เหรอนั่นแน่ติดส่งกันดิเอ้ช่วงนี้ไม่เห็นโปรโมทเฟซให้พี่เลยอ่ะเล่นแต่หนังเก่าๆมันไม่เบื่อ โสดโสดโปอันแน่มีหน้าล่ะโสดไม่ดีนะเปลืองเงิน ครับโสดไม่ดีนะคุณโดนัทโสดไม่ดีเปลืองเงิน อย่างน้อยๆขี้หมูขี้หมาก็1,500แล้ว จริงป่ะ ไม่มีนะสมัยก่อนแบบ200 300ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้1,500ขึ้น รู้ป่ะ ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนเนี้ย300ก็ชิลแล้วว่า300 500ชิลเดี๋ยวนี้1,500นะนี่ยังไม่รวมกับค่าโรงแรมนะศักดิ์ชัย นะครับนี่ศักดิ์ชัยนี่ขาเที่ยวเลยนี่เรื่องจริงถามดูได้นี่นะครับออกลูกมาเป็นแมงกะชอนน่ะ <laughs> เหี้ย นะครับรู้สึกโอ้โหผมเดฟมานานแล้วครับคุณก๊อตนะครับผมเดฟมานานแล้ว ผมมันสายนี้อยู่แล้วอ่ะรู้ว่า นี่